อย่า
อดทนแค่ชั่วครู่เท่านั้น
หรือว่าอุเคียวจะ
มือสั่นนะคะ ข้าเป็นกังวลนะ บุคคลที่ชื่ออุเคียวผู้นั้น ข้ารู้สึกหวาดกลัวเขาอย่างบอกไม่ถูก
ฆาตกรตัวจริงก็อยู่ในนี้แหละ
ผู้สังหารทูตหลวงตัวจริงก็คือเจ้าสินะ
ก็แค่รับฟังคำขอเท่านั้นเอง ดินแดนหนึ่งจะเป็นต้องมีผู้ปกครองสองคนจริงเหรอ
ไม่จำเป็นแน่นอนอยู่แล้ว
ใช่ไหมล่ะ ก็จะทำให้ท่านไปสบายเองนะ ตัวข้าอีกคนนึง ราตรีสวัสดิ์
分かり合えることも分かち合うことも歌方のように時の砂に紛れ掴みきれないと諦めてたあなたに会うまではどれくらい痛みを一人で抱えてきてたの。どれくらい寂しさ瞳に隠して微笑んだの。出会いの奇跡を今抱きしめて見つめ合ったら強くなれる。これを愛と呼ばないとするなら今これを愛と呼ぶの。
ตอนที่ 20 ผลัดเปลี่ยน
ท่านอามานุชิองค์ต่อไป พวกเราขอถวายพระพร ขอทรงพระชนมายุยิ่งยืนนาน ในวันเถลิงราชสมบัติอันเป็นมงคลนี้
ข้อหมายของข้ามีข้อเดียวนั่นก็คือการทำให้โลกนี้อุดมสมบูรณ์ มอบงานให้คนที่ว่างงานมอบอาหารให้ผู้คนที่หิวโหย นั่นก็คือภาระหน้าที่ของข้าผู้สืบทอดน้ำอามานุชิสินนะ
ท่านอามานุชิขอรับ
พอเทสไซและข้าแบบนี้แล้วเขินๆยังไงก็ไม่รู้แฮะ
ขออภัยด้วยขอรับ เมื่อครู่นี้มีหัวหน้าของพวกโนเบสรีมาเข้าเฝ้าต้องการเข้ามาถวายพระพรท่านนะขอรับ
โนบุเซริ
ข้าน้อยมีนามว่าโคบายาคาวะทาโนโมะขอรับเนื่องจากร่างกายเช่นนี้จึงไม่อาจเข้าเฝ้าในท้องพระโรงได้
เสียมารยาทจริงนะ
อ๋อ
ข้าเกลียดซามูไรเครื่องจักร
ข้าเคยได้ยินมาว่าท่านอามานุชิองค์ใหม่เคยใช้ชีวิตเยี่ยงชาวนามาก่อน
ใช่แล้ว ข้ารู้ถึงวีรกรรมของพวกเจ้าดีตอนนี้ข้าได้เป็นใหญ่และมีแผนกำจัดเจ้าปีศาจอย่างพวกเจ้าให้หมดไปจากโลกนี้ด้วยนะ
ถ้าเช่นนั้นท่านคิดจะสั่งให้พวกเราควานท้องหรือเช่นไร
<laughs> พอมาที่นี่ ข้าก็เข้าใจถึงระบบของโลกนี้แล้วล่ะเมื่อสงครามจบลงก็รวบรวมพวกวายร้ายจะไม่มีที่ไปอย่างพวกเจ้ามารวมหัวกันรับใช้ไม่ฆ่าและไม่ปล่อยพวกชาวนามีชีวิตสงบสุขสำหรับคนในเมืองก็อย่าได้เงยหน้าอ้าปากมีชีวิตต่ำต้อยต่อไป ถ้ารุ่นก่อนที่วางรากฐานระบบนี้ไว้ยอดเยี่ยมจริงๆเลยนะ
กรุณามอบคำสั่งเพื่อเกียรติยศของพวกเราด้วยเถอะครับ พวกคนรากหญ้านั้นไร้ซึ่งข้อมูลข่าวสารถูกบังคับควบคุมอยู่ด้วยพลังที่มองไม่เห็น
แบบนี้ฉันคงต้องเอาเป็นเยี่ยงอย่างแล้วสินะ
โอ้หมายความว่าเช่นไรครับ
ก็ทำเหมือนที่เคยทำมานั่นแหละ
อ๋อ
ไปช่วงชิงเอาข้าวเจ้าชาวนามันที่เคยทำมานั่นแหละ
ท่านไม่ได้แค้นเคืองพวกเราหรือครับ
ก็แค้นนะสิแต่มันจำเป็นสำหรับนครหลวงนี่นาทำงานให้ดีๆด้วยล่ะธนโมะคุง
ตามแต่จะบัญชา
อีกไม่นานพวกนั้นก็ต้องตายแล้ว พวกคนที่เอาอย่างหมู่บ้านคันนะจะกำจัดพวกนั้นไปเองนบุเซริเป็นเหยื่อสังเวยเพื่อทุกคนได้มีความสุขยังไงล่ะ ท่านผู้รุ่นก่อนเคยพูดเอาไว้ว่าเกลียดชังสงคราม พระเกลียดชังก็เลยบงการนบุเซริแก้แค้นพวกมันยังไง
ท่านพี่เจ้าคะมองเห็นแล้วเจ้าค่ะข้าไปถึงคนแรกเลย
อ๋อ
นั่นมันอะไรกันนะ
โนบุเซริ
ไม่ใช่นครหลวงหรอกเหรอคะ
นครหลวงเหรอ
ท่านคิคุจิโยะก็คงเคยได้ยินมาใช่ไหมล่ะคะคำพูดของแม่ทัพของโนบุเซริ ไม่ว่าข้าหรือผู้หญิงก็ต้องส่งไปเป็นบรรณาการให้นครหลวง เรือที่ถูกล้อมรอบด้วยโนบุเซริลำนั้นต้องเป็นนครหลวงไม่ผิดแน่นอนค่ะ เพราะคุณซานาเอะอยู่ที่นั่น
ถ้างั้นอาจารย์อยู่ที่ไหน
ดีจังเลยอะตื่นแล้วเหรอคะ
บุตรของข้าล่ะ บุตรในครรภ์ข้าเป็นยังไง แล้วข้าจะไป ขอขมาท่านอามานุชิเช่นไร ท่านอามานุชิ พระสนมเจ้าค่ะ
มีอะไรเหรอ
เกิดเรื่องใหญ่แล้วล่ะ
หมายความว่ายังไงอะ ให้พวกเราไปเป็นสาวใช้ของพวกเธออย่างนั้นเหรอใครเป็นคนตัดสินกันอะแน่นอนก็ต้องท่านอามานุชิดิสิ จากนี้ไปตำหนักไหนเนี่ยจะกลายเป็นที่พักอาศัยของพวกเรา ถ้างั้นก็ปล่อยพวกเราสลายตัวไปก็ได้นี่ทำแบบนั้นไม่ได้หรอพวกเราต้องแต่งตัวให้ดูสวยงามอยู่เสมอเพื่อรับใช้ท่านอามานุชิยังไงล่ะจ๊ะก็ต้องมีคนรับใช้ใช่ไหมล่ะ <laughs> รออีกสักพักเถอะนะคะตอนนี้อาการของพระสนมเรื่องนั้นพวกฉันไม่สนใจหรอกอย่าง เชิญเริ่มได้เลย
ขอรับ กำหนดเวลาประหารยามพบ6 โมง เจ้าจะถูกนำตัวไปยังแท่นประหารเมื่อถึงเวลาที่กำหนดไว้
ถ้าเช่นนั้นจะช่วยรับฟังคำขอร้องสุดท้ายของข้าในฐานะนักรบได้หรือไม่
เอ่ยมา
ข้าอยากรับวาระสุดท้ายเยี่ยงนักรบ ข้าต้องการชำระร่างกายและคว้านท้องตัวเองด้วยมือข้างนี้
ไม่ได้
ด้วยเหตุใด
เรายอมรับให้เจ้าชำระร่างกายได้แต่ว่ามีคำบัญชาลงมาว่าจะยอมให้เจ้าถืออาวุธอันตรายไม่ได้โดยเด็ดขาด
นั่นเป็นคำสั่งของใครเหรอ
แน่นอนท่านอามานุชิองค์ปัจจุบัน
เมืองสังหารทูตหลวงเหรอ
น่าสังเวชจริงๆ
ฮะ
ไม่น่าเชื่อ
อะไรกันนะ
มองไม่เห็นเลยเจ้าค่ะ
เอานี่
อาลุงเขาเขียนว่าอะไรเหรอเจ้าคะ
จะว่าไงดีล่ะไม่ใช่เรื่องที่สมควรจะอ่านให้เด็กฟังนะ
ไม่จริง
ท่านอาจารย์จะโดนตัดคอ
ว่าไงนะ
เอ๊ะ
หืม
อ๋อ
โย่
โอ้มาซาโนจิ
ยังรอดมาได้อีกเหรอเจ้ายักษ์เหล็ก
ท่านมาซามุเนะไม่ได้พบกันสักนาน
หมายความว่าไงทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะเนี่ยไม่เพียงแต่โดนจับในฐานะมือสังหารทูตหลวงแต่ยังปองร้ายอามานุชิด้วย
ปองร้ายอะไรเนาะ
แปลว่าอะไรเจ้าคะ
ท่านอาจารย์ ล้มเหลวซะแล้ว
เอ๊ะ
ว่าแล้วท่านอาจารย์เพียงคนเดียวนับว่าเกินกำลังไปจริงๆ
ผู้น้อยไม่รู้ที่ต่ำที่สูงจึงได้ทำเสียมารยาทไปขอได้โปรดอภัยด้วย
อ๋อไม่ต้องใส่ใจแล้วนะข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันนี่นา
เป็นพระคุณยิ่ง เพราะท่านกรุณากำจัดทูตผู้เปรียบเสมือนหอกข้างแคร่ผู้นั้นออกไปตำแหน่งของผู้น้อยจึงมั่นคงปลอดภัย
ปล่อยข้านะปล่อยปล่อยเอ้ย โอ้ย
ท่านพ่อ
นายท่านมาลับๆล่อๆแอบฟังแบบนี้มันไม่ดี
ข้าไม่ได้ยินอะไรเลยสักนิดหนึ่งนะ
มีธุระอะไรหรือเปล่า
ข้ามาดูว่าเจ้าเป็นยังไงเท่านั้นเอง
ข้าสบายสุดๆเลยแต่ถ้าจะชาวนาขึ้นมาเป็นอามานุชิเนี่ยสนุกดีออกนะ
ข้าก็เคยได้สงสัยอยู่แล้วว่าท่านขุนนางผู้ใหญ่จะมาใส่เจ้าคนพื้นเพชาวนาอย่างเจ้าโดยสาเหตุอันใดกันแน่ที่แท้ก็มีเบื้องหลังน่ากลัวนัก เจ้าเป็นคนลงมือฆ่าท่านทูตหลวงเพื่อขุนนางผู้ใหญ่สินะ
เห็นมาแอบฟังจริงๆด้วยแต่ว่านะคนฆ่าน่ะหมอนั่นต่างหาก
เออ
ก็คนเนี่ยเขาลำบากอยู่นี่นาเจ้าทูตหลวงคนนั้นน่ะมันหมายตำแหน่งของคนคนนี้อยู่ ใช่ไหม
จะทำยังไงกับนายท่านผู้นี้ขอรับ
นั่นน่ะสินะ
อีกไม่นานจะถึงเมืองโคกะเคียวแล้วนะขอรับ
อ๋อป่านนี้แล้วเหรอเนี่ย
อูเขียว
ข้าได้แตกต่างกับเนื้อบุษรีตรงที่มีเลือดและน้ำตาข้าจึงอยากแทนคุณท่านที่กรุณาสั่งสอนในการค้าขายให้นะ ท่านพ่อ จากนี้ไปขอท่านได้ตำแหน่งเฝ้าห้องพลังงานเถอะ อีกไม่นานพวกชิคิโมริจะมาแล้ว
ใช้ดาบตรากตรำเหมือนกันนี่ อ้าวก็คงธรรมดานะซามูไรนี่นะ คมดาบทางนี้ถือเอาเรื่องเหมือนกันนี่แบบนี้ต้องตีกันใหม่เลยล่ะ
ขอยืมสองเล่มนี้จนกว่าจะซ่อมเสร็จนะ เอ้า
ข้าจะไปช่วยทุกคนออกมา
อ๋อนี่คิดจะหาเรื่องทะเลาะกับนครหลวงเลยยังไงเนี่ย
ทำไมไปก็ไม่ใช่นักรบแล้ว
ก็ทนดูดายอยู่ไม่ได้หรอก
กรุณารอก่อนเถอะค่ะ
มีอะไรเหรอ
ท่านคังเบนน่ะไม่ใช่คนที่จะปล่อยตัวให้ถูกประหารได้ง่ายๆหรอกนะคะ
แต่ก็อย่างที่เห็นน่ะ บอกจะไปช่วยพวกผู้หญิงแล้วก็โดนจับซะเอง
เรื่องนั้นนะ แต่ว่าข้าไม่อยากให้พวกท่านก่อเรื่องโดยไม่คิดแล้วกลายเป็นขัดขวาง
ห้ามพวกเราลงมืออย่างนั้นเหรอ
ค่ะ
หากไม่ทำอะไรก็คือความอับอายชั่วชีวิตของนักรบ
หากท่านสอดมือเข้าไปยุ่งจะไม่เป็นการหลู่เกียรติของท่านคังเบเหรอคะ
ซามูไรน่ะขอยอมตายอย่างผ่าเผยดีกว่าอยู่อย่างอับอายแต่ข้ากับคัตสึโดจิยังมีคดีค้างอยู่กับเจ้าคังเบนะสิต้องช่วยหมอนั่นออกมาให้มันได้เห็นความเป็นลูกผู้ชายของพวกเราซะบ้าง
นครหลวงมาแล้วนครหลวงมาแล้ว
โอ้ บ้าเริ่มเลย
อาหารมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายแล้วค่ะ
เป็นอะไรไป
ก็อีกไม่นานท่านซามูไรจะโดนประหารแล้วนี่คะ คนที่รู้ตัวว่ากำลังจะตายคงจะกินข้าวปั้นไม่ลงอะสิคะ
ไม่นี่ ข้าเป็นบุรุษที่ถูกว่าจ้างมาด้วยข้าว ก็ต้องกินข้าวทำงานต่อไปนั่นแหละ
คงไม่มีทางช่วยพวกเราแล้วใช่ไหมคะ
ก็ไม่แน่หรอกนะ
ว้าย ดูไม่ได้เลยนะ ข้าไม่มีความแค้นกับเจ้าจริงๆแล้วเป็นเพราะว่าเป็นเพราะเจ้าต่างหากถึงได้มีค่าในตอนนี้ข้าก็เลยอยากมาอำลาเป็นครั้งสุดท้ายสักหน่อยนะ จะไม่ได้ตายในฐานะซามูไร ไม่ได้คว้านท้องตายนี่ถือเป็นความอับอายสินะ ถ้าเป็นคำพูดแบบซามูไรก็ต้องพูดว่าพ่ายสงครามแล้วสิ
จนกว่าหัวข้าจะรู้จักบ่าอย่าได้วางใจจะดีกว่านะ
น่ารักจังเลยนะ หาแบบสุนัขขี้แพ้นี่นาต่อจากนั้นก็ถึงตามหมู่บ้านคันนาแล้วนะคังเบคุง
นั่นท่านลุงนี่เจ้าคะ
โอ้ นั่นแหละมือสังหาร
อาจารย์
โดนล่ามคอไว้เหมือนกับสุนัขไม่มีผิด
แล้วคุณคังเบจะทำยังไงกันล่ะเนี่ยคราวนี้คงหมดทางช่วยจริงๆแล้วละมั้งแม่น้องสาว
เฮ้ยไหนเมื่อกี้ตกลงกันไว้ว่าจะไปช่วยคังเบไง
แค่ช่วยท่านอาจารย์ออกมาคนเดียวก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นมาหรอก ก่อนอื่นต้องไปช่วยพวกผู้หญิงออกมาก่อน
โอ้ก่อเรื่องวุ่นวายขึ้นมาแล้วจะได้สร้างโอกาสให้เจ้าหมอนั่นสินะ
ข้าเข้าใจว่าท่านอยากจะพูดอะไรแต่ว่านี่เป็นสิ่งที่เราสมควรกระทำ ผมเข้าใจความรู้สึกของข้านะ
ค่ะ
ท่านคิคุจิโยะ ต้องหาวิธีลอบเข้านครหลวง
โมจิกิโมรินี่เจ้าคะ
รอก่อนได้โปรดรอสักครู่ พวกท่านชิคิโมริใช่หรือไม่ สัมภาระพวกนั้นจะขนไปไหน
โอ้เจ้าคือแขกที่เคยผ่านทางเมื่อตอนนั้นนี่นะ
ถูกต้องแล้วข้ามีนามว่าโอคาโมโตะคาซึชิโร่
จากนี้ไปเพื่อเฉลิมฉลองการขึ้นครองราชย์ของท่านอามานุชิพวกเราจะขนแท่งพลังงานไปถวาย
เป็นอย่างที่คิดว่าจริงๆ
เฮ้ยคนพวกนี้โชคร้ายจริงๆ
ขออภัยอย่าได้แค้นเลยถ้าโดนยามลาดตระเวนสอบปากคำก็ช่วยบอกว่าโดนโจรข้างถนนปล้นก็แล้วกันนะ
โอ้ยเจ้านี่
ฮิคุโนจิปลอมยังไงก็ไม่ไหวแล้วเจ้าค่ะ
ทำตัวเป็นซามูไรธรรมดาที่ถูกจ้างมาเป็นผู้คุ้มกันสินค้าซะก็ได้นี่นะ
ข้าปลอมเป็นพวกชิคิโมริได้แนบเนียนขนาดนี้แล้วไม่มีใครมองออกแล้วน่าเชื่อสิ
คาซึโนจิก็ทำเรื่องชั่วๆเป็นเหมือนกันนะเจ้าค่ะ
ข้าจะถือเป็นคำชมก็แล้วกันนะ
ท่านลุงคังเบก็คงจะทำแบบนี้เจ้าค่ะ
ก็เป็นไปได้
ท่านพี่ทำอะไรอยู่อะเจ้าคะ
ข้าก็จะไปด้วยนะสิ
จะไปเป็นผู้สังเกตการณ์หรือไง
เปล่าแล้วค่ะ พวกท่านทั้งสองคนไม่เคยเห็นหน้าคุณซานาเอะ ให้ข้าไปด้วยดีกว่า
น้องสาวดูถูกสงครามมากไปหรือเปล่า
ค่ะแล้วกลัวใจท่านพี่จริงๆเลย
ทั้งสองคนอย่าเอ่ยปากนะข้าจะเป็นคนเจรจาเอง
รู้แล้วล่ะนะ พอเข้าไปข้างในได้ข้ากับน้องสาวจะไปช่วยพวกผู้หญิงส่วนคาซึโนจิจะไปช่วยคังเบใช่ไหม
หยุดก่อน
วันนี้พวกเราได้นำแท่งพลังงานมาถวายแด่ท่านอามานุชิ เนื่องในโอกาสอันเป็นมงคล
เพื่อความปลอดภัยเข้าไปตรวจ
อย่าเข้ามานะ คิดว่าเหตุใดพวกเราถึงต้องแต่งตัวมิดชิดแบบนี้ล่ะถ้าเข้าใกล้กว่านี้จะโดนคราบมลทินแปดเปื้อนไปจนชั่วลูกหลานนะ
อ๋อ พวกเราได้รับการติดต่อมาแล้วเชิญผ่านไปได้เลย
ที่นี่มันที่ไหนกันนะ
ก็ขอขอบใจที่เดินทางมาถึงนี่ ก็คือผู้ได้รับมอบหมายหน้าที่อย่างเป็นทางการให้มาเฝ้าห้องพลังงานแห่งนี้ อายามาโร่จะคิดอัตราเปลี่ยนของแท่งพลังงานนั่นเป็นข้าวกี่กระสอบล่ะขอสอบถามไม่กระจ่าง
พวกคนในนครหลวงนี่กินข้าวกันเยอะแยะขนาดนี้เชียวเหรอ
ช่างแปลกเสียจริงผู้เป็นชิคิโมริจะไม่รู้จักระบบการแลกเปลี่ยนได้ยังไง
หนวกหูจริงไฟเจ้าบ้านี่
เฮ้ย กา
ยา
ทากิคุจิโยะทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
มันอะไรกันฮะไอ้ข้าวมากมายกายกองนี่นะฮะอะไร
นี่มันจะไปแข่งกันแน่เนี่ย
หมายความว่าไงฮะ พวกแกรีดไถเอาข้าวจากพวกเราไปแทบเป็นแทบตายเอามาตุนอยู่เฉยๆแบบนี้นะเหรอฮะ
ข้าวเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการจัดซื้อแท่งพลังงานนะจริงๆนะ
ว่าไงนะ
เพราะแบบนี้พวกเราถึงต้องบังคับให้ชาวนาปลูกข้าวมอบข้าวให้พวกชิคิโมริแล้วก็รับเอาแท่งพลังงานนั้นเป็นเครื่องตอบแทนยังไงล่ะนี่แหละคือระบบกลไกเพื่อความสมดุลที่นครหลวงจะสร้างขึ้นมา
ยังมีหน้ามาเถียงอีกงั้นพวกแกก็ไปปลูกข้าวซะเองละสิ ตอนที่พวกแกกำลังเที่ยวเล่นอยู่เนี่ยชาวนาต้องอาบเหงื่อตากน้ำลำบากสักแค่ไหนรู้บ้างหรือเปล่า แบบนี้ ข้าวก็น่าสงสารแย่สิเฮ้ยยา
ทากิคุจิโยะ
ไอ้นครหลวงนี่ข้าจะฟันมันให้กระจุยเลยไฟ
หยุดเดี๋ยวนี้นะอย่าทำลายระบบนะ
เรื่องนั้นข้าไม่สนไฟ
หยุดนะทากิคุจิโยะ
หนวกหู
พวกเรามาที่นี่เพื่อช่วยภรรยาของริคิจิไม่ใช่เหรอ
ไอ้ระบบบ้าบออะไรกันไฟบ้าชัดๆ
พวกเรากำลังตามหาผู้หญิงที่อามานุชิลักพาตัวมา เจ้ารู้หรือเปล่าพวกนางอยู่ไหน นำทางไปสิ
ท่านคาซึจิโร่
ฝากคิคุจิโยะด้วยนะ ทากิราระ ข้าจะไปช่วยอาจารย์
ย่าว่าไง
นั่นท่านอุเคียวนี่
เจ้านั่นน่ะเหรอเนี่ย
โลกนี้คงถึงจุดจบแล้ว
จงฟัง ท่านที่ประทับอยู่ตรงนี้คือท่านอามานุชิ ผู้ซึ่งเป็นเจ้าผู้ครองเมืองโคกาเคียว มีนามว่าท่านอุเคียวท่านเสด็จมาที่นี่พร้อมกับนครหลวงเพื่อมาทักทายประชาชนทุกๆคน และยังมาเพื่อเป็นประธานในพิธีประหารชิมดะคังเบฆาตกรชั่วที่ลอบสังหารทูตหลวงก่อให้เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นในเมืองแห่งนี้ และยังมีโทษมหันต์ในการบุกเข้าทำร้ายท่านอามานุชิองค์กรด้วยคมมีดฆาตกรต้องจบชีวิตลงที่นี่ ขอให้ประชาชนทุกท่านได้โปรดวางใจเถอะ ท่านอามานุชิองค์กรต้องล้มถ้วยลงด้วยความตระหนก
ถ้าไม่ซ่อนใบหน้าไว้ จะตัดหัวข้าไม่ได้หรือไง
ที่ฆาตกรผู้นี้บังอาจบุกเข้ามาถึงท้องพระโรงจึงเสด็จลงจากตำแหน่งและยกท่านอุเคียวขึ้นเถลิงอำนาจ
อย่าลืมนะ ตรงนี้แหละนะ อย่าพลาดเชียวล่ะ
隠れ家に住んだ沖縄がただ遠くを見つめていた。赤ん坊は泣く母親から温かさだけ求めて。誰かの罰と誰かの罪を償いながら生まれる。救いようのない未来なんてない。今は静かに過去に綺麗事だけを並べて、綺麗事だけで嘘ついて、かかり降る雨の中何かが浮かび消えてく。
ตอนต่อไปโง่เง่า
โอคาระจังข้าได้เห็นกับตาตัวเองแล้วนครหลวงมีอยู่จริงๆด้วยล่ะเจ้าค่ะที่แท้นครหลวงนั่นก็คือยานรบลำใหญ่มหึมานั่นเองเห็นเขาบอกว่าในนครหลวงน่ะมีทั้งขุนนางและก็พ่อค้าที่เชี่ยวชาญการค้าขายมากกว่าท่านมาโรอยู่เยอะแยะเลยนะเจ้าค่ะพวกที่เคยเป็นอดีตกองทหารพอไม่มีสงครามให้ทำก็เลยแปลงตัวเองให้เป็นโนบุเซริแล้วก็ออกอาละวาดแต่ก็มีคนที่ใช้อำนาจเงินฟาดหัวให้สยบแล้วก็เรียกมารับใช้นั่นก็คือพวกพ่อค้าละเจ้าค่ะและเรื่องที่ข้าสงสัยพักหลังวันนี้คาซึโนจิเนี่ยดูหงุดหงิดง่ายยังไงชอบกลนะคะเล่นเอาท่านพี่ลำบากใจเหมือนกันเจ้าค่ะซามูไรนี่แปลกจริงๆด้วยเอาแต่พร่ำพูดว่าจะแสดงความเป็นลูกผู้ชายบ้างล่ะหรือความอับอายบ้างแบบนี้แหละถึงท้องไม่อิ่มไงล่ะเจ้าค่ะคาซึโนจิเนี่ยพยายามเต็มที่เพื่อที่จะให้ได้รับการยอมรับจากท่านลุงคังเบแต่เห็นคาซึโนจิในตอนนั้นแล้วไม่รู้ว่าท่านลุงจะว่ายังไงบ้างนะเจ้าค่ะทุกคนออกไปช่วยซาเนเอะจังแล้วล่ะเจ้าค่ะจะไปได้สวยหรือเปล่านะ ค่ะและเป็นห่วงจังเลย